สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องขันขันเงินแสนกันอีกแล้วนะครับ กับเว็บ หนึ่งสองสาม onx เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จากคลิปก่อนหน้านะครับ ก็เล่นเสือมังกรไปนะครับ ก็ครั้งนี้ก็อยากมาเล่นสล็อตให้เพื่อนๆดูนะครับ กับค่าย Joker Gaming นะครับ กับทุน ห้าร้อยสามสิบ บาทนะ วันนี้เล่นเป็นโลมาขาประจำเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็อย่าลืม search ที่ช่อง search ได้เลยนะ ไม่ต้องไปเลื่อนให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับ เสียงเกมดังมากเลย โอเค วันนี้ก็มากับทุน ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บด้วยนะครับ กับเว็บ หนึ่งสองสาม onx นะครับ เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำเลยนะครับ แล้วก็ได้กับเว็บนี้มาบ่อยพอสมควรนะครับ ฝากถอนโอนไวด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เล่นดึกแค่ไหนก็ยังถอนได้นะ วันนี้ผมก็มากับ bet สัก สิบจุดห้า ละกัน อ่ะ สูตรผมก็คือกด auto แล้วก็เทอร์โบไว้นะครับ แล้วก็กดลงนะ แล้วก็มากด spin มันจะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแบบ แบบไม่กด auto ให้ดูนะ แบบเอาเทอร์โบออกนะ เนี่ย ถ้าไม่เป็นเทอร์โบนะครับ มันจะค่อยๆลงมา มันจะลงมาช้ากว่ากันนะครับผม ผมก็กดเทอร์โบไว้นะ แล้วค่อยกดลง แล้วก็ค่อยมากด spin นะครับ มันจะเหมือนเป็นการ skip ไอ้ reaction บางอย่างของมันออกนะครับ ก็ลอง spin กันไปยาวๆนะครับ วันนี้ก็เล่นสดๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บด้วยนะครับ กับเว็บ หนึ่งสองสาม onx นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆมากมายให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมเติม at ด้านหน้านะ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะครับผม อ่า big win เข้านะ big win ครั้งแรกของวันนะครับ พร้อมกับ free spin สี่ spin นะ ยิงกันไปยาวๆก่อนนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสักประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ รอดูว่าในเช้านี้ เสี่ยขันจะได้กำไรไปเท่าไหร่นะครับ อ่าโห ห้าสิบสองแตกนะกับโล่เมื่อกี้ โล่เข้าวายนะครับเมื่อกี้ ถ้าเบื่อ เอฟ เอ หรือว่าเบื่อ ซี ที แปดห้าห้า ก็ลองมาเล่นปั่นสล็อตกันดูครับผมนะครับ ก็มีทริคดีๆให้เพื่อนนะครับ ก็แบบที่ผมบอกนะครับ เปิดเทอร์โบก่อนแล้วค่อยมากด spin ทีละหนึ่ง spin ก็ได้ หรือว่าอาจจะ auto ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเผื่อเห็นไหมครับ เผื่อจังหวะมันไหลอย่างนี้เราก็ จะเสียเงินไปฟรีๆเปล่าๆนะครับ สู้แบบกดทีละ spin จะโอเคกว่านะ ไปกันยาวๆนะครับ ไปกันยาวๆนะ อ่าโล่ก็เข้าด้วย โอเค อ่า โล่เข้าอีกแล้วครับ องุ่นด้วย โอ้โห ขออีก อืม เสียดายโล่นะครับ ถ้าได้โล่มาอีกนี่ก็เข้า free spin อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ลองไล่เต้าสิงโตนะครับ ไล่ตามหาเต้าสิงโตนะ เผื่อได้ฟังมันหลังแอนนะวันนี้ จากคลิปก่อนก็ฟังมันไปให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็ bet สิบนี่ก็จะเข้าประมาณร้อยนะครับ ถ้าได้ดาบเดียว แต่ว่าถ้าได้สองดาบเนี่ย แตกประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเลยนะครับ ครั้งหนึ่งการันตีว่าได้เจ็ดร้อยบาทขึ้นแน่นอนนะครับอ่าวนแถว เมื่อกี้ผมเรียกมันว่าองุ่น W นะครับองุ่น W เป็นลูก W พอดีเลยนะ เสียดายนะครับไม่เข้านะ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ เพียงเพื่อนๆเติม เครดิตครั้งแรกของวันก็รับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆเติม หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆก็รับไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อย บาทนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ดูด้วยนะ ระหว่างที่สปินอาจจะมีออกคลิปขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่าลืม add ไลน์กันมาเข้ามาสอบถาม trick ดีๆในการเล่นบาคาร่าหรือว่าการปั่นสล็อตนะครับ ทางเว็บหนึ่งสองสามก็ทำ trick ดีๆไว้หลาย trick เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น trick Evil หรือว่า partner ในการเล่น บาคาร่านะครับ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ จากพี่ๆทีมงานเขา ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่หนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ อ่า free spin ห้าก็มาละ รอลุ้นกัน free spin ห้ากับ bet สิบนะครับผม ว่าจะได้เงินเท่าไหร่บ้างนะ อ่าโล่แตก อ่าแจกันโล่โอเค แจกันต่อสวย โอ้โหน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ไปกันต่อครับ ก็เป็นสิบถือว่าไม่แย่นะครับ ตอนนี้ ยังได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเผื่อยังเข้าอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ลองไต่ bet กันดูนะครับ แต่ก็อย่าโลภมากนะครับ ถ้าได้กำไรแล้วก็ควรรีบถอนนะครับ ถ้าดันทุรังเล่นต่อก็อาจจะเสียได้นะ กับ bet สิบนะครับ เข้ามาที่ เก้าสิบแปด บาทนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้ว สองร้อย บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อ้าว โอ้โห เป็นไงล่ะ กะโลเมื่อกี้ หกสิบสาม บาทครับ ตอนนี้กำไรก็ โอ้ห้าสิบ แตกรัวๆนะครับ ควรไต่ bet ดีไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม อ่า ตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว สามร้อย บาทนะครับ ได้กำไรมาแล้ว สามร้อย บาท เดี๋ยวผมลองไต่เป็นเป็น สิบสามจุดห้า นะครับ ลอง สิบสามจุดห้า ลองดูดิ เฮ้ย ถือว่ายังออกอยู่นะ ยังออกอยู่นะ ตอนนี้สล็อตทาง หนึ่ง สอง สาม วันนี้เนี่ย เหมือนปล่อยไหลเลยนะครับ เข้าบ่อยมากเลย เพื่อนๆในกลุ่มก็มีการแชร์ประสบการณ์ว่า ปั่นสล็อตแตกเป็นหมื่นอย่างนี้ก็มีนะครับ กับ bet ร้อยห้าสิบนะ bet เขาก็สูงพอสมควรนะครับ แต่เราเล่น bet ต่ำๆไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจในการไต่ bet ขึ้นไปนะครับ ก็คง bet ไว้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จังหวะมันมันเริ่มไหลนะครับ ลองลด bet ลงมาที่ bet สิบเหมือนเดิมดีกว่านะ ตอนนี้มันกินกำไร อ่า เห็นไหม คืนมาแล้ว ลด bet ปุ๊บ เนี่ยโล่อีก ถ้าเข้าโล่อีกก็ มีสิทธิ์ลุ้นเข้า free spin สี่นะครับผม ผมว่าไต่ bet สิบนี่กำลังดีนะครับ กับที่ของผมนะ ที่ของผม ผมว่าโอเคแล้วนะครับ กับทุน ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า เข้า W อีกแล้วนะครับเมื่อกี้ อ่า แจกันอีกห้า เฮ้ย สวยว่ะ bet สิบได้ที่ละแปดสิบ เฮ้ย ทำเป็นเล่น ยังไงก็อาจจะมีไลฟ์สดทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมี TikTok บ้าง หรือว่าอาจจะเป็น Facebook บ้างนะครับ แต่ทาง YouTube ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เว็บหนึ่งสองสามวันนี้นี่ก็จะมีไลฟ์สดหนังให้ดูด้วยนะ หนังใหม่ๆหรืออาจจะเป็นหนังฮิตที่ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ดูกัน ยังไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับผม ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆมาทำ เอ เอฟ กับ เว็บนี้เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ เงินดีๆโดยไม่ต้องมาเล่น แบบ ไม่ต้องมาเติมเครดิตหรือเล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็กินเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนๆที่เขาเล่นได้นะครับ โดยการ ทำ เอ เอฟ กับลิงก์ หนึ่งสองสาม โอ เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เพียงเพื่อนๆสมัครยูทเข้ามาแล้วก็เปิดหัว เอ เอฟ แนะนำเพื่อนนะครับ เป็นระบบแนะนำเพื่อนนะ เพื่อนๆก็ได้ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของกำไรที่เพื่อนเล่นได้หรือว่าเป็นการเดิมพันที่เพื่อนเล่นนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหาเงินหนึ่งนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำแชร์ให้เพื่อนๆในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ ระลอกที่สามแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ อ่าผมว่ามันเริ่ม เริ่ม เริ่มไม่เข้าท่าแล้วนะครับ ตอนนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มาใหม่ว่ะ มาใหม่ว่ะ นี่ไง โลห้าสิบสองบาท กระเบนสิบบาท ได้ครั้งละหกสิบหก ครั้งก่อนหน้านี้ตกครั้งละร้อยกว่าเลยนะ แต่ผมดันไปเพิ่มเบทนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยเข้าเลย ช่วงหลังๆนี้ อ่า ผมจะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ผมว่ามันอาจจะไม่เข้าแล้วนะครับ คลิปตอนนี้ก็ยาวมาถึงสิบนาทีแล้ว แต่ก็ได้กำไรมานะครับ กับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ได้กำไรมา สามร้อยห้าสิบ นะ เป็น สามร้อยห้าสิบ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปถอนเงินก่อนนะครับ พอดีจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะ เดี๋ยวกดถอนเงินสัก เอาเท่ากำไรที่เราได้มานะครับ สามร้อย บาทนะ เดี๋ยวต้องรอพี่ๆทีมงานเขากดถอนให้นะครับ ต้องรอสักครู่นะ เบราว์เซอร์ผมจะเปลี่ยนนะครับ ด้านข้าง แล้วก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ ว่าติ๊ก อะไรอย่างเงี้ย รอแป๊บนึงนะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ อ่า เรียบร้อย สวยงามครับ อ่า เงินผมก็เข้าธนาคารผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามร้อย บาท ยังไงก็ฝากเว็บด้วยนะครับ กับเว็บ หนึ่งสองสาม โอ เอ็น เอ็กซ์ นะ ยังไงก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการหาเงินง่ายๆนะครับ กับทุน ห้าร้อย บาทก็ได้เงินมากินขนมละ สามร้อย บาทนะครับ ถ้าผมไม่โลภผมก็จะได้ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะ แต่ดันไปไต่เบ็ดเมื่อกี้ซวยเลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.